ไม่พอนะครับ พี่ไก่บอกว่าถ้ามีนะครับห้าสิบสตางค์ตาแผ่นดินแบบนี้แบบนี้นะครับศึกเก่าโบราณแบบนี้นะครับ เอาด้วยนะครับนี่ครับเบนนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ได้ไปนะครับสองร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับเหรียญละสิบบาทนะครับ ตามไปด้วยนะครับเหรียญนะครับห้าสิบ สตางค์ตาแผ่นดินนะครับ บอกเลยนะครับว่าเอียงก็ไม่บ่นนะครับดำก็ไม่ว่านะครับเหรียญละเจ็ดบาทนะครับ ตอนนี้พร้อมส่งเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือพี่ไก่ได้ไปอ่าสิบหนึ่งบาทสองร้อยยี่สิบแปดเหรียญนะครับเหรียญละสิบบาทนะครับแล้วก็เหรียญอ่าห้าสิบสตางค์นะครับสองห้าศูนย์ศูนย์ได้ไปอีกเจ็ดบาทนะอ่าเหรียญละเจ็ดบาทอีกสามสิบเหรียญเบ็ดเสร็จปลายทางนะครับสองพันห้าร้อยเก้าสิบครับรวมส่งปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณพี่ไก่นะครับเพื่อนๆที่มีเหรียญแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเสนอขายมาด่วนๆเลยนะครับเสนอขายมาด่วนๆเลยนะครับตี๋เอาไปขายสิบบาทนะครับเพื่อนๆที่มีแบบนี้นะครับเสนอมาด่วนๆๆเลยนะครับตี๋ไปขายเจ็ดบาทครับสนใจนะครับใต้คลิปนะครับใส่เบอร์โทรใส่คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับพี่ไก่นะครับเหมาแทบจะหมดร้านกันไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ